สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินมีรถกระบะสี่ประตูนะคะ ตัวสูงใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูตัวสูงนะคะ มาทางนี้เลยนะคะแอดมินจะรีวิวรถคันนี้ให้ดูเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max All New Blue Power นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ลูกค้าเข็มไมล์น้อยมาก ราคาก็เบาๆนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราชมอ่า ภายนอกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวส่วนภายในเดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะคะอ่าเริ่มจากกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าเป็นปีโฉม สองพันยี่สิบสอง ก็แบบนี้เลย มีตัวหนังสือ Isuzu สีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ Daylight นะคะ ที่ครอบไฟก็ใช้แจ้วเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างลงมามีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ รถคันนี้เครื่องเดิมๆนะคะ มาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะ นี่ดูได้เลยล้อแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเวลหกก้านนะคะ สีทองสลับกับสีดำน็อตเป็นสีแดงลูกค้าสวยงามมาก ในส่วนของยางนะคะ ถ้าสึกล้อหรือปีต่ำเกินไปทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลย กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีสีดำสลับอยู่นิดนึงนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้เลย ในส่วนของอ่าด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ Hi-Lander นะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้า กันศาสตร์ก็เป็นกันศาสตร์แท้กันศาสตร์เดิมจากโรงงานนะคะ ของ D-Max เลย แล้วก็ที่จะเปิดปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม พร้อมกับช่องเสียบกุญแจนะคะ มีให้มาหนึ่งช่องนะคะ ซ้ายขวาลูกค้า ในส่วนของอาที่ครอบกันรอยไม่มีมาให้อันนี้ลูกค้าไปติดเพิ่มได้นะคะ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็มีความหนาแน่นทนทานนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเลย มาดูต่อด้านหลังรถนะคะ ด้านหลังรถก็สวยงามมากเลย ลูกค้าด้านหลังก็เดิมๆนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไฟอ่าด้านหลังจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกันชนท้ายก็มีมาให้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวหนังสือสัญลักษณ์บอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ เป็นสีโครเมียม สีด้านหลังของเขาก็สวยงามมากนะคะ ลูกค้า ในส่วนของที่จะเปิดปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้หนึ่งตัวนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ รถคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ มีแค่กล้องมองหลัง แม็กไลเนอร์ก็อยู่ครบนะคะ นี่สวยงามมากเลยเป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็อาจมีรอยขีดข่วนบ้างตามอายุการใช้งาน นี่สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ ลูกค้าตามมาเลย นี่เลยนะคะ ภายในรถนะคะ กว้างแล้วก็สะอาดสะอ้านสวยงามมากเลย ลูกค้าไม่แพ้กันกับรถมือหนึ่งเลยนะคะกลิ่นก็ยังใหม่ๆอยู่เลยลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ มีพื้นที่กว้างมากเลย แล้วก็แอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กมีมาให้ฝั่งคนนั่งหนึ่งตัวนะคะ อยู่มุมซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของมาให้ทั้งหมด สอง ช่องกันเลยทีเดียวนะคะ สะดวกสบายเป็นที่เก็บเอกสารนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นคู่มือหรืออ่ะภาษีพรบนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลย คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่เก็บของเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถเก็บอ่าพวกโทรศัพท์ธนบัตรแล้วก็เงินเหรียญนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้นะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้นะคะ รวมไปถึงอ่าโปรแกรมนำทางนะคะ จี พี เอส แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ใหม่ไม่ใหม่ดูเอาลูกค้า พลาสติกยังซีลอยู่นะคะ นี่แบบนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของระบบแอร์ก็ยังเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็สามารถปรับทิศทางของแอร์ ปรับความ แรงของพัดลม แล้วก็ปรับอุณหภูมินะคะ มีปุ่มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้หนึ่งช่อง พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ นี่ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ เกียร์นะคะก็เป็นเกียร์กระปุกธรรมดา หก สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือแบบดึงนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะคะ มาให้ทั้งหมด สอง ช่อง ในส่วนของที่พักแขนตรงกลางนะคะ เป็นหุ้มหนังนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินหรืออะไรก็สามารถใส่ได้เลย มาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้ แล้วก็จะตกแต่ง ลวดลายด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีปุ่ม ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ทั้งซ้ายและขวา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มวางสาย แล้วก็ปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะคะกดใช้งานได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาแตะบนหน้าจอขณะเวลาเขาเราขับรถนะคะ แล้วก็ฝั่งขวานะคะก็เป็นปุ่มอ่า reset นะคะ reset บนหน้าปัดนะคะ ลูกค้าอยากดูอะไรก็สามารถเลื่อนดูได้เลย สะดวกสบายมาก มาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ นี่ไมล์น้อยมากเลย ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ก็ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนได้รับไปแล้วนะคะ ประตูด้านข้างนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังก็จะตกแต่งอ่ะเป็นสีบอลเทาแบบนี้นะคะคาดสีบอลเทาแบบนี้เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ เบาะรถคันนี้เป็นอ่าคู่แม็กนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ เวลารถตากแดดนะคะ เบาะของเขาก็จะไม่ค่อยร้อนนะคะ ลูกค้าที่ปรับเบาะก็ยังเป็นแบบอ่าที่ปรับแบบแมนนวลนะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกติเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในส่วนของหมอนรองหัวนะคะ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถอดออกก็ได้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ เบาะก็ใหญ่มากนั่งได้สะดวกสบายมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันนะคะ ว่ากว้างมากแค่ไหนนะคะ นี่เบาะด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ ก็สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าร้อนนะคะ ก็จะมีแอร์มาให้ทั้งหมด สอง ช่องเลย ก็สามารถปรับใช้งานได้นะคะนี่ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง ช่องนะคะ สามารถชาร์จแบต ด้านหลังได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ มาให้ทั้งหมด สอง ช่องแบบนี้นะคะ เข็มขัดก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลย รถคันนี้ก็สามารถปรับเบาะได้นะคะ ลูกค้ามันจะมีที่ดึงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถพับเบาะลงมาได้เลย ด้านหลังนะคะจะมีชุดอะไหล่นะคะ แบบนี้นะคะแถมไปให้ด้วย พร้อมกับล้ออะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถสี่ประตูตัวสูง จะส่งลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามา ก็ทักหาแอดมิน ทักหาเซลล์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเซลล์ก็จะนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ Isuzu D-Max All New Blue Power นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักแชท สอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ อาชีพเกษตรกร อาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าอาชีพที่แบบไม่มีเงินเดือนนะคะ สามารถออกรถได้เช่นเดียวกัน หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นรถอ่าเก๋งอีโคคาร์รถครอบครัว รถกระบะแคป นะคะ หรือว่ารถคอกรถอ่าแมคโครนะคะ ทางร้านเราก็มีมาให้นะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะนำรถมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ